อ๋อ
ต่อไปน่ะจะไม่มีอีกแล้ว
เพราะว่าอะไร
จริง เพราะมาดาวสนายกินยาผีบอกนี้เข้าไปยังขนุน
เหรอ
ใช่
ยาดีมากปะเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เออเออ ยัง
ยา
เด็กมันเนื้อแล้ว ล้อเล่นนะขนุนก็ทำเป็นตกอกตกใจไปได้
นี่มันเด็กฝึกงาน
เป็นกระต่ายตื่นตูมไปได้นะ เราแค่ล้อเล่นเฉยๆเนี่ยโอ๊ะ
เออ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ชักยังเนี่ยชักยังดี ดีดิ
เออยัง
เล่นอะไรไม่รู้เรื่องเลยเดี๋ยวเขาไม่ตีชักตายเลยทำไง
ขนุน เออไปรับรางวัลก่อน อืม นะครับ
เวลากันสักนิดครับ กลับขอบคุณครับสำหรับเจ้าของรางวัลครับที่ให้กับเด็กศรรามนะครับ ปีนี้วันเกิดศรรามสิบเก้าธันวาไปอยู่วัดทองบางซื่อนะครับเขตติดต่อจังหวัดนนทบุรีครับพี่น้อง
อัศนัยลูกพ่อ
อืม
เป็นยังไงบ้างลูก
พระยาค่ะเสด็จพ่อถวายบังคมพระยาค่ะ
วันนี้เจ้าเนี่ยเสวยยาไปบ้างหรือยังลูกอัศนัยอาการป่วยของเจ้าเนี่ยมันดีขึ้นบ้างหรือเปล่า
เสด็จพ่อไม่
เอารางวัลด้านหน้าเวทีครับ รัดไมค์เบอร์ไหนที่มัน ดังกันแล้วก็ปิดไปเลยเบอร์หกป่ะ
เออ
เวลากันสักนิดครับขอบคุณครับสำหรับเจ้าของรางวัลครับที่ มอบให้กับศิลปินในทีมงานของศรราม น้ำเพชรนะครับตอนนี้ก็ ปัจจุบันครอบครัวตายเปรียบเสมือนน้ำมนต์ของหลวงพ่อนะครับเนี่ย
ไปแล้ว
ที่ได้ประพรม
นะ
เนี่ยครับ สำหรับทีมงานศรรามน้ำเพชรเจอจนชินแล้วนะครับเนี่ยสำหรับ ทางด้าน ความผลนะครับขอบคุณครับสำหรับเจ้าของรางวัลนะครับ
อ๋อ กลับมาทำไมก็ไม่รู้ ไปซะก็ดีแล้ว
ใครวะ
เสด็จพ่อมีเรื่องอะไรหรือเปล่าพระยาค่ะมาหากระหม่อมฉัน
อีผลเนี่ยพ่อเนี่ยก็มาดูเจ้าตามปกตินะลูกว่าอาการป่วยของเจ้าเนี่ยมันดีขึ้นบ้างหรือยัง
อ๋อเสด็จพ่อถามขนุนได้เลยพระยาค่ะกระหม่อมฉันไม่รู้หรอกพระยาค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง
ขนุน เป็นยังไง
ใครเป็นคนหายาให้พ่อรถกิน
พ่อเอง
แกเหรอแกเป็นคนหายาให้พ่อรถกินโอ้ยาอะไรถ้าแกว่ายิ่งกินยิ่งชักเนี่ย
ตัวนั้นไงที่หา
เอ็งนี่ ไม่รู้เรื่องเลยอย่าพูดมากดีกว่าว่ะ
ไง
ยานี่กูหามาลำบากยากเย็นมาก
อ่ะ
กูต้องหามาจากต่างประชาติ
ประเทศประเทศพอ
มันหลายชาติรวมกันไง
อ๋อเหรอ
ต้องขึ้นเขาไปนี่สูงเหนือระดับน้ำทะเลไปสองร้อยยี่สิบกิโลเมตร
เออ
ถึงจะได้ยาตัวนี้มา
พอแล้วไม่ต้องพูดมาก
ชักสามเวลาหรือเปล่าพระองค์
ชักสามเวลาชักตลอดยิ่งโตยิ่งชัก ไม่รู้เอาลงไหนชักก็ไม่รู้
ถ้าอย่างนั้นก็ใกล้จะหายแล้วล่ะพระเจ้าค่ะเพราะยาเนี่ยมันจะทุ้งไข้
แค่นั้นก็ดีแล้ว
ถ้าชักบ่อยขนาดนี้ก็หายแล้วพระเจ้าค่ะ
ไม่นานแล้วลูก
กระหม่อมฉันไม่เป็นห่วงเรื่องนี้หรอกพี่ยะค่ะ แต่ที่กระหม่อมฉันเป็นห่วงตอนนี้ ก็คือว่า
และแล้วราชทูตก็นำสารครับเดินทางมาถึงครับพี่น้อง
คู่มั่นของเจ้าอย่ากังวลไปเลยลูกหากแม้ว่าเป็นเนื้อคู่กันแล้ว ก็คงจะไม่แคล้วกันหรอก อย่าคิดมากไปเลยลูกพ่อ
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
เจริญสุข
เกล้ากระหม่อมฉันเป็นราชทูตขององค์กษัตริย์ศรีรัตนาในนามทูตพระราชสารตามาทูลถวายต่อราชบุตรอัศนัยพระเจ้าค่ะ
มีสารตรามาถึงเราอัศนัยอย่างนั้นหรือท่านราชทูต
ใช่แล้วพระเจ้าค่ะ
ไหนละสารตรา ที่จะมาถวายต่อเราอัศนัย
เรียกว่าข้าวหลามฝังเพชร
จะต้องเป็นข่าวดีแน่นอนเลยลูกที่องค์ศรีรัตนาน่ะเขียนสารมาครั้งนี้ อาจจะให้เจ้านั้น
โอ้ย ขนุน
มึงตีกูทำไมอยู่
เดี๋ยวก็ล่อมากกหูส่งให้ดีๆจะได้ไม่ร่วง
ก็ส่งดีแล้ว
ใจเย็นดิ
เราขอโทษ
อืม
โอ้
ใจเย็นๆก่อนขนุน
ราชทูต
คนอย่างมึงเนี่ยไม่เจริญหรอก
ทำไมอ่ะ
แม่งส่งดีๆมันก็ส่งไม่ได้มึงส่งให้ไม่ให้ไม่ให้ไม่ตกมันก็ไม่ตกแหละ เอามา กูอยู่เขามาตลอดหลายปี
ขนุนก็ส่งให้
อ่ะ
นี่ขอบใจมากนะขนุน อ้าว
โอ้ดี
ตีทำพึ่ง
พอออกมานี่แล้ว
แล้วก็ไม่บอกกันก่อน
บอกไม่ได้ตีไหมล่ะ
อ่าอันนี้ออกไปด้วย
นั่งก่อนนะราชทูตนั่งก่อน
ฮะ
เอาออกไปก่อน
จะไปไว้ทำไมนะ ถือมั่งสิองค์หญิง
ไปขนุน
องค์หญิงเลยนะ
อย่ามัวแต่เล่นคนก็ส่งสารตรามาเนี่ยก็ต้องมีเรื่องเดือดร้อนอย่างแน่นอน
อ่านเลยลูก
อยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆข้าพเจ้าอัศนัยจะอ่านแล้ว ราชทูตเขารออยู่ จะได้รีบๆอ่านเราจะได้รู้ว่าเขามีเรื่องอะไรหรือเปล่า
อ่านเลยลูกอัศนัย
เห็นไหมแค่อยู่เฉยๆอย่าอย่าสาย
ถือดีๆลูกเราจะอ่านสาร
อยู่เฉยๆสิ
ถือดีๆ
เฮ้ย
อะไร
ก็อยู่เฉยแล้วอ่ะเราเขาล็อกแลกเอง
ขอเดชะพี่ยะค่ะกระหม่อมฉันให้เสด็จพ่ออ่านเองดีกว่าพี่ยะค่ะ
ดีสิลูกพ่อจะเป็นคนอ่านสารฉบับนี้เอง
พระองค์ทรงใช้ความรู้มากพระเจ้า
สารเจ้าองค์จอมกษัตริย์ศรีรัตนาข้าพเจ้าขออ่านณบัดนี้
ทางด้านนี้ใช่ไหมครับ
ข้าพเจ้าขออ่านสารณบัดนี้
อยู่ด้านนี้เปล่า
กลับหัวพระยาค่ะเสด็จพ่อ
จะได้อ่านไหมเนี่ย ขออ่านณบัดนี้ เฮ้ย กลับไปเล่นบ้านไป
เออขยันทีเลยวันนี้
อ่ะแล้ว
กูผิดจนได้
อ่านดีกว่า
เป็นไร ฮะ
เหนื่อยเหนื่อยใจไง
เราก็นึกว่าใครตีเตอ
ไม่ตีไม่ตี
เสด็จพ่ออ่านเถอะพะยะค่ะ อ่านเถอะพะยะค่ะ เอาเลยพะยะค่ะ
ถึงจอมกษัตริย์โลกไทย ด้วยบัดเดี๋ยวนี้แผ่นดินศรีรัตนาของข้าพเจ้า ได้ถูกขุนโจรกฤษณะเข้าก่อการกบฏ จึงทำให้เกิดความเดือดร้อนกันไปทั่ว ที่เราเขียนสารมาฉบับนี้เป็นเพราะว่าต้องการจะให้ท่าน ส่งตัวองค์ราชบุตรอัศนัย มาปราบกองโจรกฤษณะเป็นการด่วนจากข้าพเจ้ากษัตริย์ศรีรัตนา
ไม่ได้หรอกพระเจ้าค่ะ
ไม่ได้
ฮะ
พ่อให้เจ้าไปทำศึกแน่นอน คุณพี่นาฏ ไปตามราชมานพมาเราจะให้ราชมานพไปทำศึกครั้งนี้ท่านอัศนัยลูกชายเรา
ช้าก่อนเถอะพระเจ้าค่ะพระองค์ เก้าหม่อมฉันคิดว่าการครั้งนี้ไม่เห็นสม เพราะว่าทางเมืองเจ้าสาว
ตัวไหน
เหรอ เหรอ
บัตรปิดไปเลยตัวไหน
เบอร์หกนั่นแหละ
เพราะว่าทางเมืองเจ้าสาวนั้น เขาจะเพาะเจาะจงว่าจะเอาตัวราชบุตรอัศนัยไปช่วยทำศึกทำสงคราม ถ้าหากนำองค์ราชมานพไป เก้าหม่อมฉันเกรงว่าทางเมืองเจ้าสาวเขาจะกล่าวหาได้ว่า องค์ราชบุตรอัศนัยนั้น เป็นบุคคลที่ขาดความกล้า ไม่ยินดีแม้แต่จะช่วยพระคู่มั่นพระเจ้าค่ะ
เป็นความจริงเนี่ยค่ะเสด็จพ่อ
หาไม่เช่นนั้นไม่พระเจ้าค่ะ
พระใจเย็นๆก่อนพี่ยะค่ะ คำที่ท่านขุนวินาศกล่าวมา ก็เป็นความจริงในเมื่อคู่มั่นของกระหม่อมฉันอัศนัยเดือดร้อนยายเล่าจะให้กระหม่อมฉันนิ่งเฉยอยู่ได้หรือพี่ยะค่ะเสด็จพ่อไม่ต้องเป็นห่วงถึงอย่างไรกระหม่อมฉันก็มีกองกำลังทหารพร้อมทั้งยังมีเจ้าขนุนติดตามไปอย่างใกล้ชิด เสด็จพ่อได้โปรดอนุญาตให้กระหม่อมฉันอัศนัยยกกองทัพไปด้วยเถิดพี่ยะค่ะ
ถ้าเป็นเช่นนั้นแล้วก็พ่ออนุญาตลูก
รับรอง
แต่หากแม้มีชัยชนะกลับมาจงรีบกลับมาขึ้นเฝ้าเสด็จพ่อกษัตริย์องค์ใหม่แห่งแผ่นดินโยนกพ่อจะขอมอบให้กับเจ้าเป็นผู้ครอบครองสืบต่อจากพ่อ
พระยาค่ะเสด็จพ่อ เออ เอยกราบลา เอ่ยบิดาไป เอ่ยในวันนี้
ดูพระองค์ดีๆด้วยนะ
ลำโชว์หน่อยพระองค์ท่านลำโชว์
เอ่ย มีความหมาย
ชมการไร่รำ
เอ่ยต้องช่วยเหลือ เอ่ยผู้มันไว้
นิ้วอย่างนั้นเราลำจัง
เออ อย่างไรก็ยอม
ระวังตัวด้วยลูกพ่อ
เออ ร้องจะตาย เวลาพี่ค่ะ
ไปพ่อดูแลพระองค์ท่านให้ดีนะ
ถึงแม้ว่าราชบุตรอัศนัย
ไม่ต้องห่วง
พี่ไปก่อนนะ
พระองค์จะพิการทางร่างกายครับแต่จิตใจไม่เป็นไปด้วยครับ สอนสู้ตายครับเฮ้ยเสร็จได้หนุนเอาเฮ้ยเฮ้ย เอากัน